ชัดเจนแล้วกลุ่มแรกที่ได้รับสิทธิ์เงิน 10,000 บาท เงินดิจิทัลกลุ่มเปราะบาง กลุ่มแรกใครได้บ้าง เริ่มจ่ายกันยายนนี้ ชัดเจนแล้วนะคะ กลุ่มแรกมีสิทธิ์ได้เงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท เงินดิจิทัลกลุ่มเปราะบาง ใครได้บ้าง ได้เงินวันไหน หลังงบประมาณเพิ่มเติมปี 2567 มีผลบังคับใช้แล้ว ความคืบหน้าล่าสุดนะคะ โครงการเงินดิจิทัล 10,000 บาทของรัฐบาล ชุดที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำหลัก ภายใต้การบริหารของนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 แพทองธารชินวัตร ซึ่งมีข่าวดีและยืนยันว่าเงินดิจิทัล 10,000 บาท ลุยเต็มที่เดินหน้าต่อ แต่อาจมีการปรับเงื่อนไขบ้าง โดยเปิดข้อมูลออกมาแล้วว่า กลุ่มแรกที่จะได้รับเงินดิจิทัลเป็นใครบ้าง ล่าสุด ราชกิจจานุเบกษาได้ประกาศเผยแพร่พรบงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณ 2567 จำนวน 1.22 แสนล้านบาท ซึ่งเป็นแหล่งเงินใช้จ่ายแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท ให้กับกลุ่มแรกคือกลุ่มเปราะบาง และประกาศผลมีผลบังคับใช้แล้ว โดยได้รับการยืนยันว่าเงินดิจิทัล 10,000 บาท จะแจกก้อนแรกให้กลุ่มเปราะบางทั้งหมด 14.5 ล้านราย รวม 1.45 แสนล้านบาท ภายในเดือนกันยายน 2567 อย่างแน่นอน กลุ่มเปราะบาง 14.5 ล้านราย มีสิทธิ์รับเงินดิจิทัล 10,000 บาท กลุ่มแรกมีใครบ้าง 1. ผู้ที่มีรายได้น้อย ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้สูงอายุ ผู้พิการจำนวน 13.5 ล้านราย 2. ผู้พิการที่นอกเหนือจากข้อ 1 อีกจำนวน 1 ล้านราย งบประมาณเงินใช้แจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทก้อนแรก 1.45 แสนล้านบาทมาจากไหน 1. งบประมาณเพิ่มเติม ประจำปีงบประมาณ 2567 จำนวน 1.22 แสนล้านบาท 2. งบกลางอีกกว่า 20,000 ล้านบาท เงินดิจิทัล 10,000 บาท กลุ่มเปราะบาง กลุ่มแรกได้เงินเมื่อไหร่ กลุ่มเปราะบางได้เงินดิจิทัลภายในเดือนกันยายน 2567 กลุ่มที่ 2 อีก 30 ล้านรายได้เงินดิจิทัล 10,000 บาทเมื่อไหร่ กลุ่มนี้นะคะต้องรองบประมาณปี 2568 มีผลบังคับใช้ในเดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นไป กลุ่มนี้ต้องรอผลคัดกรองคุณสมบัติจากที่ลงทะเบียนไว้ รอความชัดเจนในรายละเอียดของรัฐบาล ว่าจะดำเนินการอย่างไรจะเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขอย่างไรหรือไม่ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันสำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ